สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับที่ดินให้กับท่านผู้ชมนะครับผมผมมีที่ดินสวยนะครับเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับผมอยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับผม ที่ดินผืนนี้นะครับเป็นที่ดินผืนใหญ่นะครับผม ห้าสิบเจ็ด ไร่ สาม งานนะครับผมหน้าติดกับถนนหลักหมายเลข สองศูนย์แปดเก้า นะครับผมด้านหลังติดกับภูเขานะครับผม
ส่วนด้านข้างติดกับคลองสาธารณะนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหันหน้าออกทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมส่วนทางด้านทิศตะวันตกจะติดกับภูเขา ส่วนทางด้านทิศใต้นะครับจะติดกับคลองสาธารณะนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าเป็นโกดังนะครับหรือว่าเป็นบริษัทนะครับผมซึ่งบริเวณข้างเคียงของแปลงที่ดินนะครับจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานโออิชินะครับหรือว่าไร่ประภัสราอยู่ติดกับแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ที่ดินแปลงนี้นะครับยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไป ห้า กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่แปลงนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับจากกรุงเทพเดินทางมาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับสร้างอาคารโรงงานหรือว่าคลังสินค้านะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม ราคาที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชม เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะแบ่งซื้อได้นะครับสามารถแบ่งได้นะครับผมจากจำนวนเนื้อที่ ห้าสิบเจ็ด ไร่สามงานนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมทางช่องมามาพาดูนานะครับก็จะมีที่แปลงสวยๆมาให้กับท่านผู้ชมได้เลือกชมแล้วก็เลือกตัดสินใจซื้อได้นะครับผมหากท่านผู้ชมกำลังมองหาที่ดินอยู่นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดแจ้งเตือนกด Subscribe กดติดตามให้กับทางช่องมามาพาดูนาของเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม